พระธาตุหนองสามหมื่น ตำบลบ้านแก้ง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ เป็นพระธาตุเจดีย์ที่มีลักษณะงดงามและสมบูรณ์ที่สุดองค์หนึ่ง ทางประวัติศาสตร์โบราณคดีไม่มีปรากฏว่าสร้างขึ้นในสมัยใด แต่จากหลักฐานทางสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมที่ผสมผสานระหว่างล้านนา ล้านช้าง และอยุธยา จึงพอสันนิษฐานได้ว่าสร้างขึ้นราวปลายพุทธศตวรรษที่ 21 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 22 ตรงกับสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแห่งอาณาจักรลาว พระธาตุหนองสามหมื่นเป็นคำเรียกมาช้านาน ตามชื่อหนองน้ำนามว่าสามหมื่นอันกว้างใหญ่ ขนาดมากถึง 3,060 ไร่ ที่อยู่บริเวณใกล้ๆทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ พระธาตุหนองสามหมื่นเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ มีลักษณะเป็นเจดีย์ย่อมุมไม้ 12 ตั้งอยู่บนฐานเขียงที่เป็นฐานประทักษิณรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีบันไดทางขึ้น4ด้าน ปัจจุบันเหลือบันไดทางขึ้นเพียง3ด้าน เหนือฐานเขียงเป็นฐานปัด ตามแบบอย่างศิลปะลาว รับเรือนธาตุซึ่งมีซุ้มจรนำยอดสูงทั้ง4ทิศ ภายในซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปปางประทับยืน โดยซุ้มทางทิศเหนือและตะวันตกเป็นพระพุทธรูปปางรำพึง ซุ้มทิศใต้และตะวันออกเป็นพระพุทธรูปปางลีลา รอบองค์พระธาตุเจดีย์เป็นกำแพงแก้วล้อมรอบและมีประตูทางเข้าทั้ง4ทิศ